เราจะมาเล่นเกม Line Rangers นะคะ เอาเราจะมาผ่าน stage
ร้อยยี่สิบสี่
ร้อยยี่สิบสี่นะคะ จะเห็นได้
แล้วมันจะมีแจกโคนี่ผู้วิเศษ มูล มูลอะไรไม่รู้ จำชื่อไม่ได้ ฮันแล้วก็เจสันครับ
มันจะมีแจกอะไรจัดเศษอะไรนั่นน่ะ เราใช้ไอ้นี่นะคะ อะไรบราวน์เจ็ด
เพื่อน ใช้เพื่อนสนิท
เจ็ดสิบห้าเลเวลเจ็ดสิบห้าค่ะ
ก่อนแรกก็ให้เรียกเพื่อนไปเลยครับ แล้วก็อัพแร่ต่อครับ มาอยากได้
สับสนมากว่าอันอันอันไหนฝั่งเรานะจ๊ะเดี๋ยวจะบอก ตรงนี้เนี่ยก็คือฝั่งเรานะ ฝั่งเราอยู่นี่นะคะ ไอ้นี่ฝั่งร้ายอยู่นี่นะ อืม
แล้วก็โล่เลยครับตอนนี้
ทุกคนมีการป้องกันหมดเลยนะคะ ยกเว้นฝั่งร้ายๆเนี่ย
แล้วก็ส่งชีชีไปตีฐานมันเลยครับ
งอดูดูเดินดูเดินดูเดิน ในที่สุด พวกเราก็ชอนอแล้วค่ะ เย้ แปลว่าชนะนะคะ อะซูมซูม ชนะเว้ย นี่ ปั๊บปั๊บปั๊บเราผ่านร้อยยี่สิบห้าแล้วนะคะ
ยี่สิบสี่วิ
เราแล้วแล้วแล้วก็ผ่านมาหมดแล้วด้วย ผ่านด่านนี้ด้วยนะ
แล้วเราก็ขอเป็นการจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ กด กดไลค์และ ซับสไครบ์ เพื่อไม่พลาดคลิปจากพวกเราครับ บ๊ายบาย